ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาฝนตกชุกตลอดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็ส่งผลดีต่อชาวบ้านนะคะ อย่างเรื่องนี้ค่ะชาวบ้านบอกว่าพอฝนตกลงมาเยอะๆ เห็ดมันก็งอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลย จนชาวบ้านต้องพากันไปเก็บเห็ดขาย ทั้งเห็ดระโงกไข่หงส์ที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ยเก็บเห็ดขายจนรายได้ดีทีเดียวค่ะ หลังจากที่ช่วงนี้ฝนตกลงมาต่อเนื่องประกอบกับช่วงกลางวันมีอากาศร้อนนะคะ ก็เลยทำให้เห็ดป่างอกขึ้นมาเป็นจำนวนมาก อย่างเมื่อวันก่อนก็เป็นชาวบ้านที่ไปเก็บเห็ดระโงกไข่หงส์ที่อำเภอคอนบุรี มาวันนี้พื้นที่บัวใหญ่ก็มีไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วก็เยอะเหมือนกันด้วย นี่ก็คือชาวบ้านที่พาผู้สื่อข่าวเข้าไปในพื้นที่ป่าธรรมชาติ ซึ่งเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีหลายพื้นที่อยู่ในอำเภอบัวใหญ่ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศค่ะ พากันถือตะกร้าถือมีด เพื่อออกไปหาเก็บเห็ดมา ประกอบอาหาร ลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งเห็ดที่งอกขึ้นมาในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดระโงกไข่หงส์ถือว่าเป็นราชินีแห่งเห็ดที่หาได้เฉพาะจากธรรมชาติเท่านั้น ส่วนรสชาติชาวบ้านบอกว่าเจ้าเห็ดระโงกไข่หงส์เนี่ยจะมีรสชาติที่ดีกว่าเห็ดป่าชนิดอื่นๆมากแต่คนเก็บจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะคะคุณผู้ชมห้ามลอกเลียนแบบถ้าเราดูไม่เป็นอย่าไปเก็บเองเด็ดขาด จะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเก็บเห็ดเท่านั้น เพราะมันก็จะมีเห็ดพิษเห็ดป่าเห็ดเมาปนออกมาด้วย โดยทางด้านคุณยายแสงกิ่ง คุณยายแสงกิ่งสูงเนินค่ะอายุ 74 ปี เป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่ คุณยายบอกว่าช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องนะคะ ก็เลยทำให้เห็ดเนี่ยงอกขึ้นมาเป็นจำนวนมาก คุณยายกับชาวบ้านก็เลยชวนกันออกมาหาเก็บเห็ดป่า เพราะปีนี้เห็ดขึ้นมากกว่าทุกปี โดยสัปดาห์นี้มีเห็ดระโงกไข่หงส์ซึ่งเป็นราชินีแห่งเห็ด ชาวบ้านนิยมทานอย่างมาก เห็ดงอกขึ้นมามากเป็นพิเศษ พอเก็บมาได้ก็จะนำไปขายกิโลกรัมละ 200-300 บาทตามสภาพของเห็ด แล้วก็จะมีการแบ่งขายเป็นถุงด้วยนะคะ ถุงเล็กๆ 50 บาท ชาวบ้านที่หาเห็ดมาได้สดๆ ก็จะขายหมดในทันที เพราะเห็ดเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก ทำให้ในแต่ละวันจึงสามารถสร้างรายได้กับการเก็บเห็ดขายวันละ 1,000 ถึง 1,500 บาททีเดียวค่ะ